เป็นกำลังใจครับพี่น้องครับ หัวส้นกันครับตอนนี้ผมมันหัวล้านส้นกันเด้อ
บังกำลังฟด
อุ้ยนี่ตัวใหญ่ๆด้วยครับ
งามเนาะ
ต่อหลุม
ผ่าน
มันจะออกเลย
แม่นบ่
ปกตินี่
โอ้ย
ทำนี่ถือว่าได้แล้ว
นี่ก็ถือว่าเต็มแล้วนี่พุ่นล่ะ
ถือว่าได้
พุ่นล่ะโอ้ยผลครับ แย่แล้วครับพี่น้อง บ่าวสุริยนต์อีสานบ้านดอนสวัสดีครับ ครับพี่น้องครับมื้อนี้บ่าวสุริยนต์กับทีมงานอีสานบ้านดอนก็จะพาพี่พาน้องไปเอาต่อหลุมนะครับมื้อนี้ สิมาบอกวิธีการเอาต่อหลุมนะครับสิเอาแบบใดเฮ็ดแบบใดติดตามมึงนะครับเด้อพี่น้องเด้อ ก่อนที่ไปรับชมกะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม ให้ผมนำแน่เด้อครับเด้อพี่น้องเด้อเพื่อเป็นกำลังใจให้คลิปต่อไปนะครับเนาะ ครับไปเบิ่งไปชมกันครับ นี่ครับพี่น้องครับ อุปกรณ์ที่เราจะใส่มื้อนี้ก็มี แกบเด้อครับ แกบแห้งครับ แล้วก็บังไม้ไผ่เด้อครับเด้อพี่น้องเด้อ นี่ครับบังไม้ไผ่ครับ ใส่บังนี่บ่ นี่ครับ เอาแกบใส่ในนี่เนาะครับเนาะ อันนี้ก็เดี๋ยวเอา ซุปแล้วก็ที่เป่าเด้อครับนี่ นี่ครับ นี่ครับพี่น้องครับไปเลยครับ
ครับสวัสดีครับ กำลังเฮ็ดอุปกรณ์ครับ
อุปกรณ์ แนวไปเอาต่อเนาะ ใส่แกบเอาเด้อครับพี่น้องเด้อใส่แกบเป่าเอาครับ นี่ครับขั้นตอนการเฮ็ดครับ
โอ้ด้วยกัน
ที่เป็นลักษณะนี้แหละครับ ช่วงเตรียมอุปกรณ์นะครับเนาะ
ผมบ่มีตัวนี้เนาะกระดอมาดู
<laughs> ใส่ไม้ไผ่นะครับ กับแกบเป่าเอาครับ นี่ครับ แกบเอา
ต้องมาห้อนปาก
สูตรโบราณครับสูตรโบราณ ติดตามเบิ่งวิธีการเอาครับพี่น้องครับติดตามเบิ่งครับ
ไปทุกคนละ
ครับพี่น้องครับ อันดับแรกเขาก็ดังไฟก่อนเด้อครับเด้อพี่น้องเด้อ
ไฟปอกจับ
เอาต่อเขาต้องเอาตอนกลางคืนเนาะครับเพื่อความปลอดภัยครับ นี่ครับพี่เบอร์เขาครับ
ครับครับ
โอ้ยคือขนาดเลยพอเย่นี่
ไปห้องพญายนะ
ทางคุณอเล็กกำลังสังเกตการครับ
หูบ่งามบ่งามหูมันแบบโคตร
รอให้มันมืดอีกหน่อยครับ
ครับตากล้องของ
นั่นครับพี่น้องครับ ปากหู้ต่อหลุมนะครับจะเป็นหู้สั้นแหละครับ ติดตามเบิ้งครับพี่น้องครับ นี่ครับพี่น้องครับขั้นตอนแรกครับ เอาขี้ตมปิดหู้เลยนะครับเด้อพี่น้องเด้อ เอาตมขี้โคลนเท่านี้แหละครับปิดหู้ไว้ครับ
มีหมอบ่ มาเอาน้ำมาจับออกบ่
แล้วก็แต่งทางเขาครับบัดนี้เดี๋ยว
ออกคือ
หาเบิ้งหมองมันซึมออกเด้อครับพี่น้องเด้อ อาเทียมมันมีอีกหู้หนึ่ง เพื่อความปลอดภัยครับ เคลียร์พื้นที่ก่อนลูกพี่
เอาล้างมือ
เดี๋ยวเคลียร์พื้นที่กันครับ นี่ครับพี่น้องครับ เอาแกบแฟงสิแล้วครับ ตอนแรกก็ใส่น้อยเดียวกันนะครับเด้อพี่น้องเด้อ กับมือเดียวแหละครับ ประมาณ10 เซนครับ แล้วก็เอาถ่านไฟใส่ครับ มันเป็นถ่านเนี้ย ตั้งหยิบจิต ถ่านจีถ่านไฟใส่ครับ แล้วก็เอาแกบใส่อีกทีหนึ่งครับ นี่ครับวิธีครับ เทคนิควิธีครับนี่ครับ แล้วเอาปากขวดซุปแล้วครับแล้วก็เป่าครับ เป่าจนมันติดพุ่นแล้วครับพี่น้อง ให้ขวดมันออกข้างใต้นะครับเนาะเพราะว่าเขาเจาะหูไว้แล้ว บังไม้ไผ่เขา ถ้าแกบมันติดไฟแล้วควันมันก็จะออก แล้วเขาก็จะเอาไปซุบหูต่อนะครับเนาะ
บ่คือทานก้อนเฮา
หุ่นทางหุ่นอะไรเขาเคลียร์พื้นที่ครับ ให้มันแปลนออกครับเพราะว่าเขาเอาจิตตุ่มอุดไปแล้วครับทั้งนั้น มันออกมาได้แล้วครับ ติดตามครับพี่น้องครับ นี่ครับพี่น้องครับเจ้าของพื้นที่เข้ามาแล้วครับนี่ครับ จานเสือด้วยครับพี่น้องครับนี่ เตรียมเสบียงมาอย่างดีเลยพุ่น <laughs> เสบียงบ่นี่ เบ้ย <laughs> นี่ครับพี่น้องครับไอเล่เฮาเคลียร์พื้นที่แล้วเหรอครับนี่ เคลียร์พื้นที่แล้วเหรอครับ นี่
โอ้ยตกลงก็ได้แท้
เคลียร์ขี้ตมออกกันนะครับเนาะ เดี๋ยวสิเอาไอ้ บังไม้ไผ่บังแกบแล้วครับที่มาเป่าครับ เอาซุปลงหู้แล้วก็เป่านะครับเนาะพี่น้องเนาะ ถ้าเบิ่งถ้าชมเด้อพี่น้องเด้อ ออกมาที่นั่น <laughs> ปลอดภัยไปก่อนเนาะ นี่ครับพี่น้องครับเริ่มติดแล้วครับนี่
มันบ่เป็นท่านเว้ย
นี่ครับพี่น้องบ้ยที่เป็นลักษณะนี้แหละครับ
เอาขี้ตมแปดไว้นะ
โอ้ล่ะ
เอาเลยเอา
มันหัวในป้องกัน
ไปจังได๋ซั่นนี่มันสิได้
มาตั้มมันแขนหัวกดมือ
คุณ ทดสอบอีกครับ เอาเพื่อความชัวร์เนาะ
เข้าเนอะ
นี่ครับพี่น้อง เริ่มปฏิบัติการแล้วครับ
สะดวก
นั่นแหละ งูมันอยู่ฝั่งทางนี้ ลุกเข้าไปเลย เขาอยู่บ้าน เป่าเพื่อเอาควันเข้าไปแล้วครับพี่น้องเด้อ สูตรโบราณครับนี่ครับ เดี๋ยวแม่ตอมก็สลบเนาะครับเนาะ มันเมาควันครับ
ฟังเสียงมัน
โอ้เสียงมัน
เสียงต่อคักๆครับพี่น้องมันเสียงมัน
ฟังเสียงครับฟังเสียงครับ
โอ้คือเถอะวะ
วุ้ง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 อยู่บ่ล่ะ โอ้
อันนี้เป่านะครับบ่ได้ดูดครับ เห็นว่ามากลางท้องกลางท่าปัจจุบันมาดูดบ่แม่นนะครับเป่า
ส่งคือแท้ตีกำคอติ
<laughs> บังกะลามบังกะลาม เบ้าควนเข้าไปครับ นี่ครับพี่น้องครับ เพื่อความปลอดภัย เอาฉีดตมมาปิดไปอีกนะครับเพราะว่าเสียงมันหมุนออกนี่ครับนี่ ข้างหน้าไหนเลยครับ เป่าต่อครับเป่าไปเรื่อยๆครับ นี่ลุงเขาครับ มือไปตะขี้ตม
สวัสดีครับ
มิดไปลูกพี่
หยุดแล้ว
มึงอยู่บ่
โอ้บังได้กันเนี่ย
โอ้ย คุณตัวเบอร์เอาบังมาอีกแล้วคุณ
นั่นนั่นโอ้ย
ห่วยห่วย
โอ้ย
<laughs> มันออกมาบ่
ถอดนี่ออกถอดแล้วก็ซุกเขา
เดี๋ยวขอปิดไฟก่อน
โอ้ย
โอ้ย
ชิต้มด้วยกันเนี่ย เอารถเอารถเด้อ
โอ้ยโอ้ย
เป่าแล้วดิ
จับไว้จับไว้ เอามาพี่บังนี่เอา
เปลี่ยนมือครับพี่น้องครับ
มันตะม่อนเลยตัวนี้
ไปผมมาวันนี้
โอ้ยังรู้ตัวนี้มาพักกันเลย
อันเมื่อกี้มัน เบิดแล้วเนาะไฟมันเบิดแล้ว เปลี่ยนอันใหม่ครับพี่น้องครับ
ต้มขี้ต้ม
ตัวมาอีกเนี่ย เอาง่ายก็เด้อพี่น้องเด้อ
บ้างได้การเลยวะ
ขีดตรงมันจะปิดหูครับ ปิดไปเรื่อยๆครับ ใจเอาอีหลีปะ <laughs> เพิ่งทาเป้าด้วยหมดละ นอนเอาเลย
คนหัวหมด
มันยังทางนี้ อีจ้อนี่บ่
จอบุ้ง เอาเสียมาเนาะ
รุ่นกันครับพี่น้อง รอให้เสียงมันเบิดก่อนนะครับเนาะ
วนขึ้นมาอยู่ นี่จะทางหาห้างเนี่ยนะ
ให้มันสลบก่อนหมดแล้วครับพี่น้องจังสิเอานะครับเนาะ
เดี๋ยว
เอาเสียมมาเจาะหูแล้วครับทางนั้นสิเจาะเพิ่มควันอีกครับเป็น2บั้งครับ
เอาตากล้องก่อนไต่ขึ้นมาแล้ว ตากล้อง
ระวังไงเด้อระวังไงเด้อ เพื่อความปลอดภัยเด้อ
โอ้ย
ยัง
ทุบลงไป
เอาหรอ โอ้ยเป่าวันคล่องกันเลยเว้ย
มันคาดตอน
โอ้น้ำก็ด่ากู
วันนั้น
โอ้ย นายเด้
ตากล้อง
เอานี่สักเอาสักกัน
สองบังเลย
เอาสักกันเอาสักกัน
โอ้ยังหอดโดบทางกันปุ่น
เป่าลงอยู่บ่
เอาน้ำอยู่ว่าทางกัน <laughs> คอแห้ง
มันหูน้อยเป่าลง
ลบใส่ เอาตากล้องเอาอยู่
เพิ่มเป็นสองอันครับพี่น้องครับ เพื่อความรวดเร็วครับ
ตากล้องเอาจังไหมว่า ภาคก็ได้
กดมาคักอะไร
บังบ่ฮ้อน
ฟังน้ำตัวเบอร์ผีจะคอยขวดไหล
บังยังเย็นจ่อยอยู่
มันท่านได้ติดไปไหนบ้างบางอัน
บ่ได้ติดแฮง
เออ
ติดบ่บังสามติดจัดมา
เอาบังที่สามมาไปเป่าบังที่สามดู
กูดังเก็บบังคอยเป่าเรียงแล้วเสีย
นั่น
ควรกูละ
ของเบอร์บุดุน
รุ่นนั้น
ของเบอร์บุดุนได้รุ่นได้การ เดี๋ยวไปเบิ่งบังสาม
เดี๋ยวมาเพิ่มอีกบังหนึ่งครับพี่น้องครับบังที่สามครับ
คันบังฮ้อนบื้อหันบ่โดนดอก
ใส่หลายบังอยู่ด้วยพี่น้องเด้อ
โอ้เสียงวุ่นวุ่นอยู่ มันเสียงบิน มันเสียงบังกด
บ่เสียงดีรอมือจะบีฟังลง ควรมันโอ้
ฮ้อนบ่ตัวเบอร์
บังฮ้อนนะบังตัว
บ่
ดีถ้าจะมันฟิวเด้อนะมุน มันนานมันบ่เข้าพุ่นกับมันฟิว เพียมันออกพี่ละพี่
โอ้ย
นี่พี่เห็นบ่
ควรบ่ปิดไว้ปิดไว้
ปิดตัวไม้ปิดโลดนี่ควรออกพี่ละ
ดินก็ได้อยู่ดอก เพิ่มไฟครับพี่น้องครับ บังที่สามครับ โอ้
โอ้คือสิโหดแท้
โอ้
โหดดี
โอ้หนักเสียงโอ้ลงแล้วโอ้ลงแล้ว
โอ้ เสียงเงียบแล้วครับพี่น้อง
เริ่มเงียบแล้วเริ่มเงียบแล้ว
เฮ้ย
การใกล้ชิดการแล้ว
ใกล้แล้วครับใกล้แล้ว
บังหนึ่งเสีย
ใกล้แล้วครับใกล้คนเป่าเลยครับตายแล้วครับ
จะเป็นลมแล้วดิ เสียงเงียบแล้วครับ
มันจะโบกด้วย
นี่ครับ เสียงมิดแล้วครับ ติดตามช่วงครับเป็นนี่ เอาอีกจักหน่อยนี่
บ่มันบ่เป็นทานเนาะเพื่อมันแล้วมันดับ
ครับพี่น้องครับ ตอนนี้ผ่านไปแล้ว1 ชั่วโมงนะครับเด้อพี่น้องเด้อ ยังบ่ทันได้สลบอยู่ครับ
ยังอยู่ <laughs> คนเป่าครับยังไม่ได้สรุป
คนเป่าสิสลบก่อนแล้ว ใส่เวลาเนี่ยเด้อครับพี่น้องเด้อ หังมันใหญ่แห้งครับ
เกิดแต่สิบอกไปเอาสากกับหมอน
บ่อยากให้แม่มันตายนะ
เออ
เลยใช้เวลาจังหน่อย แต่ก็มันก็ตาย
พอมันตายว่าเป็นหยัง
คนนี่แหล้ว
อยากเล่นบอลรีบบัง ปัจจุบันนี้
เอาสู้ต่อไป
เป็นกำลังใจครับพี่น้องครับ หัวซ้นกันครับ ตอนนี้ผมมันหัวล้านซ้นกันเด้อ
บังกำลังฟด
เห็น
นี่นะห้างมัน
เห็นอยู่บ่
เห็นหางมันบ่ นี่ ขุดเบิ่งครับพี่น้อง
หมดทางแล้ว
ตัววางพี่
เห็นหางมันอยู่บ่
โอ้ เมียเต็มเลย
โอ้ย แม่นยังหันสลบอยู่ ไต่ออกมาอยู่ เอา ก่อน ก่อน
โอ้ ส่วนหางมันบ่
นี่ครับพี่น้องครับ ขั้นตอนการเอาครับ โอ้ อยู่ในหลุมครับ ตัวเบอร์ก็ขวดเอาอยู่เด้อครับเด้อ
เร็วเร็วเร็ว
อย่าแมงมันบินออกมาครับ แมงมันยังเหลือหลายอยู่ ยังบ่ได้ตายครับ นี่ครับ สมออกมาแล้วครับ อุ้ย นี่ตัวนวลครับ
เอามา เอาอีก เอามาอีก มาอีก มาอีก
ยังพันได้เบิดเด้อพี่น้องเด้อ
ไฟ ไฟ ไฟ
เราเบิ่งตอนเบิดเด้อครับเด้อพี่น้องเด้อ นี่ครับพี่น้องครับ ลูกต่อครับ เริ่มเอาออกมาแล้วครับ โอ้ย มึงตัวอ่อนมันครับ นุ่นนันนุ่นนันครับ กำลังเต็มเลยครับเด้อ ปูล่ะ เอ้ย โอ้ย นี่ครับพี่น้องครับ ได้ออกมาแล้วครับ สำเร็จแล้วครับ โอ้ย กะละมังหนึ่งพอดีครับ
โอเค ตัวนี้
ปูล่ะ โอ้ย มีแต่ตัวใหญ่ๆด้วยครับ
งามเนาะ
ต่อหลุม
ผ่าน
มันจะออกเลยนี่จาน
แม่นบ่
ขันปกตินี่มันสิ
โอ้ย
ลาทำนี่ถือว่าได้แล้ว
นี่ก็ถือว่าเต็มแล้วนี่พูดล่ะ
ถือว่าได้
เต็มเนาะ
พูดล่ะ
มันห้าง
ออกห้างเนาะ
นี่คือถือว่าได้
โอ้ย กะละมังหนึ่งเนาะ
มันห้างไม่หลาย มันเลยเฮ็ดห้างซับซ้อนเนาะ
เอายากขนาดเด้อพี่น้องเด้อ ส่วนที่สำเร็จครับ
สำเร็จ
สำเร็จครับพี่น้องครับ เจอ
โอ้ ดี งานนี้ดี
ไอ้เบอร์ก็ได้นะครับ แผลหนึ่งครับ
ได้แผลหนึ่ง ฟันศอกเลย
เอาบ่เป็นหยัง หนังเหนียวอยู่
ถือว่าเต็ม
นี่ของดี
นี่ถือว่าได้หลายอีหลีนี่
สำเร็จ สำเร็จ สำเร็จ
เอาไปดึงแล้วก็แกะ
ตาเขาเมื่อเข้ามานี่
โอ้ ผู้ดีมันมีแต้มน้ำไผเด้อ
นี่ครับพี่น้องครับ ต่อที่เฮาได้มา เฮาก็สิมานึ่งปั่นกันเด้อพี่น้องเด้อ ปั่นทีมงานไปกินครับ
แม่ดีนี่แม่
นี่ครับ ได้สองซึ่งครับ
ไปนี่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 
อย่าบอกมาบ่ละ
ไปเอาไปเอาไปเอาไป
ครับถาดสองมาแล้วครับโอ้ยผุนครับ แย่แล้วครับพี่น้อง
ถาดแรกก็เตรียมถาดแล้ว
แย่แล้วครับพี่น้องโอ้ยผุนครับ นี่ซึ่งก็ยังมีนะครับผุน แกะซอยกันครับกับทีมงานครับ
ใส่วะ ฟิล์ม ฟิล์ม
อันนี้ตัวแม่มันนี่เอาไปทอดน้องอุ้ยเนาะ
แมนทอดกรอบ
ตัวแม่เฮาจะไปทอดเนาะครับ
มันบ่กินบ่กินแต่ว่า
นี่ยังไง
ครับพี่น้องครับคลิปนี้ก็ถือว่าประสบความสำเร็จอยู่แล้วครับคลิปนี้ครับ ลาพี่ลาน้องแค่นี้ก่อนนะครับพี่น้องเนาะ
ต่อกินตมอยู่หั่น
ลาพี่น้องครับ สวัสดีครับ ติดตามมึงคลิปหน้าครับ
เอาบท
ห่วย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 
โอเค โอเค
อย่างวะ มีไฟน้ำเกลือวะท่าน